เฮ้ย นี่มันที่ไหนวะเนี่ย กี่โมงกี่ยาม ชิบหายแล้ว ทำไงดีวะ ไม่เหลืออะไรเลยวะ โถ่เว้ย เอาซินวันนี้ไปขายของเป็นไงบ้างอะ
ขายไม่ได้เลยดิพี่ ฝนก็มาตกอีก
เซ็งจริงๆเลย เมื่อไหร่จะรวยกับเขาสักทีเนี่ยซื้อหวยก็ไม่เคยจะถูก แล้วโลกอ่ะ
วันนี้มันไปทำงานพิเศษมันอะเดี๋ยวสักพักก็คงกลับมั้ง แล้วพี่อะเป็นไงบ้าง ไปหางานทำอะได้หรือเปล่า
จะไปได้อะไรล่ะพี่อะเดินไปทั่วเลยเดินจนปวดขาไปหมดแล้วเนี่ยขาจะบวมเปล่าก็ไม่รู้
เออพี่ ว่าแต่ ลอตเตอรี่วันนั้นอะตรวจหรือยัง
ลอตเตอรี่ไหน อ๋อ นึกออกละ พี่ลืมไปเลยอ่ะพี่ซ่อนไว้ตรงนี้ เกือบลืม
เอามาตรวจก่อนมา
เฮ้ย เราถูกหวยกันแล้ว นี่
นี่ถูกตั้งรางวัลที่สองแน่
คราวนี้แหละ จะได้มีเงินใช้กับเขาสักทีจะได้ไม่ต้องไปทำงานละ
เราไปขึ้นเงินกันเลยนะพี่วันนี้ ฉันนะจะทำกับข้าวสุดฝีมือเลย เราฉลองกันนะพี่ เราอะเหนื่อยกันมาเยอะแล้ว วันนี้เต็มที่เลยฉันจะโทรหาลูก
ได้ ซีนไปโทรหาลูกนะเดี๋ยวพี่อ่ะจะเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงิน
ได้
ได้ไปรีบ
ฮัลโหล
แม่ เรารวยแล้วเหรอจ๊ะ
ยังไม่รวยหรอกลูก แค่หลักแสนเอง แต่ว่ามันก็พอทำให้ชีวิตดีขึ้นนะ
แล้วนี่พ่อยังไม่มาเหรอจ๊ะ
พ่อแกไปขึ้นเงินน่ะ คงจะแวะซื้อของมั้ง ถ้าหนูหิวอ่ะ หนูก็ไปกินก่อนเลยนะ วันนี้อ่ะแม่ทำกับข้าวไว้เยอะ ไปทะเลถลายที่ไหนนะ ลูกรอจนหลับแล้วเนี่ย ดูสิโทรหาก็ไม่รับ
เจ้ากับเฮียหน่อยจ้ะ นี่จ้ะคนสวย เฮียให้ทิป
ขอบคุณนะคะเฮีย
จ้ะ
เป็นไงบ้างคะเฮีย เด็กที่ร้านหนูใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้เลยคนนี้สวยมาก
งั้นเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวขอตัวน้องแป๊บนึงค่ะ
จ้ะ
อ่ะพิมพ์มานี่หน่อย นี่พิมพ์ ดูแล้วไอ้แก่นั่นน่ะ มันถ้าจะมีเงินเยอะว่ะ เดี๋ยวเราไปลอกคราบมัน แล้วเอาเงินไปซื้อกระเป๋าแพงๆ แล้วก็เอาไปเล่นยาให้สนุกสุดเหวี่ยงกันดีกว่า
ได้เลยเจ๊เรื่องแบบเนี้ยฉันถนัด
ไป
มาคนสวย
ขอโทษที่ให้รอนะคะ
ชงว่าให้เฮียหน่อยดิ
หนูชงให้ค่ะ
วันนี้เฮีย แจกทิปไม่อั้นเลยนะ เฮียกระเป๋าหนัก วันนี้ถูกหวยมา นี่จ้ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะเฮีย
นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ของเฮียค่ะ
เอาไปแบ่งๆกันใช้นะ
กินเยอะๆเลยนะคะ
ชนค่ะเฮีย เฮียดื่มเยอะๆสิคะ ดื่มอีกสิ
ไม่ไหวแล้วเนี่ยเมามากแล้ว เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อน เดี๋ยวแกที่บ้านมันจะโวยวายเอา
เฮียเมาแล้วเหรอคะ
ไม่ไหวแล้ว
ถ้าเฮียเมาอ่ะเฮียก็นอนหลับพักผ่อนที่นี่ก่อนสิ
เฮียคะ เฮีย เฮ้ย แต่ว่าจะให้มันหลับที่นี่ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันก็รู้หรอกว่ามันโดนลอกคราบที่นี่อะ
จริงด้วยเจ๊งั้นเอาไงกันดีอ่ะ
เอางี้ เดี๋ยวแกช่วยฉันลากมันขึ้นรถ แล้วฉันจะเอามันไปปล่อยไว้ข้างทาง มันจะได้คิดว่าคนอื่นขโมยของมันไป ไป มาค่ะ
เฮ้ย นี่มันที่ไหนวะเนี่ย กี่โมงกี่ยาม ชิบหายแล้ว ทำไงดีวะ ไม่เหลืออะไรเลยวะ โถ่เว้ย ซีนพี่ขอโทษนะ
พี่ดำ ไปไหนมา ฉันกับลูกรอฉลองอยู่
คือ พี่แวะไปดื่มกับเพื่อนมาน่ะ
น่าเสียดายจัง ทำกับข้าวไว้ตั้งเยอะ แล้วเรื่องเงินน่ะ โอเคใช่ไหม พี่ดำว่าไง
มาจ้ะโอเคดี คือ พี่เอาเข้าบัญชีแล้วเอาไว้ใช้ยามจำเป็นนะ พี่มีเงินสดนิดหน่อย สินเอาไว้ใช้ในบ้านนะ เดี๋ยวพี่จะไปอาบน้ำแล้วจะออกไปหางาน
ดีแล้ว งั้นเดี๋ยวฉันไปเตรียมของไปขายก่อนนะ
หมดกัน เงินที่กูต้องเอาไปเลี้ยงลูกเมีย เพราะมึงแท้ๆ อ่ะสวัสดีครับเจ๊
อืมสวัสดีจ้ะ
คือเมื่อกี้เห็นป้ายติดรับสมัครงานนะครับยังมีตำแหน่งว่างไหมครับ
ว่างอยู่ แต่เป็นตำแหน่งผู้จัดการอะทำได้เหรอ
ได้ครับ
โอเค ไปสัมภาษณ์งานข้างในดู
ครับผม กลับมาแล้วจ้ะ
<laughs> เป็นไงบ้างพี่ดำเรื่องงานอะ
ซีน พี่ได้งานแล้วนะ
จริงเหรอดีใจด้วยนะพี่
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ เดี๋ยวพี่จะพาซีนกับลูกออกไปกินข้าวนอกบ้าน แล้ว พี่ซื้อกระเป๋าใบใหม่ให้นะ
ซื้อทำไมกระเป๋าใบนี้มันก็ยังใช้ได้อยู่ เอางี้เดี๋ยวพี่อะขึ้นไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวลงมากินข้าวนะสักพักลูกก็จะกลับมาแล้ว
จ้ะ โอ้โห ใบเป็นแสนเลยเหรอวะ ไม่ไหววะ เดี๋ยวหามือสองก่อน เออว่ะใบนี้ก็คล้ายๆกัน โอ้ขายถูกด้วย ฮัลโหลครับ คือผมสนใจกระเป๋าอะครับ ผมดูสภาพยังดีอยู่เลยครับทำไมรีบขายนะครับ อ๋อต้องการใช้เงินด่วนนะครับได้ครับ งั้นผมขอนัดดูตอนนี้เลยได้ไหมครับ ครับได้ครับ ซีน เดี๋ยวพี่กลับมากินข้าวนะพี่ไปธุระแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับน้องคือ ที่พี่ติดต่อว่าจะดูกระเป๋าอะครับ
เออเอาเงินมา
น้องเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ปล่อยเอาเงินมา
งั้นพี่สแกนนะ
เร็วๆ
ราคาตามนี้นะครับ ร้อยครับ เฮ้ย นี่มันไอ้พวกขี้ยานี่หว่า มันจะเอาของปลอมมาหลอกกูเปล่าวะเช็คดูก่อน เฮ้ยนี่ของแท้นี่หว่า มือสองเกือบแสนเลยอะ ว่าแต่ว่า ผู้หญิงคนนี้ทำไมหน้าคุ้นจังเลยวะ
เดี๋ยวเราไปลอกคราบมัน แล้วเอาเงินไปซื้อกระเป๋าแพงๆ แล้วก็เอาไปเล่นยาให้สนุกสุดเหวี่ยงกันดีกว่า
ได้เลยเจ๊เรื่องแบบเนี้ยฉันถนัด
เฮ้ย นี่มันที่ไหนวะเนี่ย โถ่เว้ย จ้างมันอย่างน้อยก็ได้สิ่งดีๆกลับมา
แม่ พ่อไปทำอะไรมา ทำไมช่วงนี้ดูแปลกผิดหูผิดตาจัง
พ่อไม่ได้ทำอะไรเลย พ่อก็แค่ปฏิญาณตนว่าต่อไปนี้พ่อจะเลิกเหล้าแล้วก็ตั้งใจทำงานเพื่อครอบครัวของเราไง
การที่พ่อเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อครอบครัวก็ดีแล้วลูก ในชีวิตคนเราอ่ะจะมีสักกี่คนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อครอบครัว เนี่ย ยิ่งกว่าถูกรางวัลใหญ่อีกนะ
ขอบใจมากนะสิ